สวัสดีไอ้ข่อยวันนี้กูก็จะมาเล่นเกม rov หรือ อาร์ โอ มอยนั่นแหละนะเออหลังจากที่กูไม่ได้เล่นเกมนี้ประมาณหนึ่งปีหรือกี่ปีกี่วันกูไม่ได้นับเลยเออช่างแม่งเถอะโอเคลง rank กันเลย ก็ rank Platinum นะไม่รู้ว่ากูมาอยู่ rank นี้ได้ยังไงนะแม่งเอ้ย
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
แน่นอนจงต้อนรับการกลับมาของกูไอ้น้องเพราะกูมันโคตรจะเก่ง เอ้ยมันมีเสียงกองอะไรวะเนี่ย
ราบศัตรูให้สิ้น
แน่นอนอยู่แล้วกูจะกำราบมันให้หมดเลย ไปเอาคลิปมันวันเดอร์ วูเหม็นมานี่มานี่เอาคลิปมันเอาคลิปมัน เออเชื่อฟังพี่ไอ้น้องแล้วมึงจะชนะ เออนั่นแหละ เฮ้ยนาตายา เอาเลยบวกเลย ลุยเลย เอาไม่ skill ไม่ติดอ่ะ เอา โอ้ ไอ้เหี้ยกด skill ไม่ติดเฉยเลย ป่ากูแม่งก็ไม่รู้จักจะมาเอาเลยดง dark มังกงมังกือ ลิกเตอร์กูก็กดออกแล้ว สุดท้ายเกมนี้กูก็ต้องแบกสินะ แบกไก่อีกแล้วกู
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอ้ยมัน มัน offlane หรืออะไรวะไอตัวเนี้ย ไอ เฮ้ยเอาดิเอาดิโอ้โห stun เบ้าอีกจะเลยละ <laughs> เฮ้ยเพื่อน ทีมมันแม่งออกกันโคตรดีเลยมึงดูพวกมึงเล่นดิ เอาดิวันเดอร์เข้าดิมันอยู่ในป่าเนี่ย เออ เอาเอาเอา เออ ตายไปซะไอ้สัตว์ บัตเทิลพายมาเอาดิสามหนึ่งเอาเลยถอยอะไรแล้วเอาดิ เออเป็นบ้าเหรอสามตัวแม่งวิ่งหนีเออ อย่าป๊อตไอ้น้องอย่าป๊อต เอาเอาเอาบวกบวก ปกติอะไรกูติ๊กกูติ๊กบวกแม่งบอกสัญญาณนี่ปกติ อืม อืม ไม่กลับไอ้อ้วนไม่กลับ ไอ้อ้วนไม่กลับไอ้อ้วนไม่กลับ แทงป้อมดิกูจะยิงป้อมโอ้ แทงดิ <laughs> ไอ้เหี้ยป้อมยิงคนแรง ไม่แทงแต่แรกอ่ะไม่งั้นมันแตกไปนานแล้ว เออ แตกละ แทงตกใจแล้ว เฮ้ยมึงอ่ะ อีอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย อีนอนหลับอ่ะอีตัวนอนหลับอ่ะกูขอบัฟฟ้าแล้วกัน แล้วกูจะแบกเอง เออ ต้องเชื่อฟังกูอย่างเงี้ย ไปช่วยกลางดิ ฟาร์มอีตัวนอนหลับ ไม่รู้ตัวมันชื่ออะไรกูจำไม่ได้แล้ว กูเรียกอีตัวนอนหลับนี่แหละ <laughs> กูจำได้มันนอนหลับ
Please die. Turn the heat.
เอามึงไม่มากันป้อมเรา วันเดอร์โอ้มึงจะสลับมึงก็ไม่ดูคลิปเลย ลอยลิเตอร์มึงเป็นอะไรเนี่ย
Yeah.
ไอ้เหี้ย กดออกทำไมวะ แหกตาว่าป้อมล่างมีใครกันไหม ไม่กูต้องแหกตาดูมึงเป็นบ้าไงตากูไม่ได้ติดกัน
This is going to be hot.
ไอ้เหี้ยโคตรมั่วเลยทีมกู เดี๋ยววาร์ปกลับก่อนเอาดีดักดีดักดี ตายเลยไอ้เหี้ย
Yeah.
เออปล่อยแม่งแตกไปซะไม่มีใครกัน กูแบกเอง กูมัน carry โนหนึ่งอยู่แล้วแพ้แพ้เพราะมึงอ่ะ แต่มันคนจะชนะเพราะกูอ่ะ ถ้าแพ้แพ้เพราะมึงอ่ะไอ้ลิกเตอร์มึงเล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยยืนเอ๋อไปชั่วโมงแล้วมึงอ่ะ แต่ชนะชนะเพราะกูเว้ย
I'll set the world ablaze.
ว่าเกมนี้ชนะอยู่แล้วมึงเชื่อกูเพราะมีกูอยู่
Turn the heat up.
ยังจะเอาป้อมกลางว่ะ เอาดิเอาดิคิกซี่ ผีเสื้อ ผีเสื้อน้อย สตาร์ทให้โดนก็พอแล้ว เออลุยเลยนี่มึงเคยเห็นไหมล่ะ มึงเคยเห็น carry แบบ flicker บวกไหมล่ะกระจอกชิบหายเลยเฮ้ยเอาอีกดิจิ้งเหลนจิ้งเหลน จิ้งเหลนยักษ์เฮ้ยมันโดดสวนป่ะ โดดสวนทำไมมึงอยากตายเหรออืมอยากตายเหรอ
Yeah,
กระจอก
fire!
เฮ้ย legendary เลยเหรอ โหดเกินไปเปล่า เอา dark ดิ บันเดอร์มาแทงให้กูหน่อยดิ เร็วๆ เอาเลยเอาเลยบวก มึงจะรีบ ulti ไปไหนแล้วมึงก็โอ้ มึงไม่รอมันกระโดดเข้ามาวะค่อยบวก
Turn the heat.
บวกในที่นี้คือแบบมันกระโดดเข้ามาค่อยบวกเว้ยมึงเข้าใจไหม มาหลอดเตรียมกระโดดแล้วน่ะ โอ้ยเหี้ยแล้ว ดาร์กแม่งสตันกวนตีนชิบหายเลย ตายใส่สัตว์
Yeah!
ตายเลยเหี้ย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตายดิสัตว์ตายดิตายดิตายตายเลยเหี้ย คอนแคลบัตเตอร์ไฟอยู่ไหน กูจะ mega kill โอ้ยนี่ไงเห็นแล้วเอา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  mega kill mega kill เอากูไปละโอ้ยเฮียไม่ stun เลยคิกซี่โอ้โหกูตายเลย เฮ้ย buff ไฟกู buff ไฟกูเฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยา โอ้ buff ฟ้ากูไปอีก เฮ้ยยังจะพูดมึงเจอกูบัตเตอร์ไฟ มึงคิดมึงแน่เหรอ มึงคิดมึงแน่นะเหรอ
กลับไปกันบ้าน
เฮ้ยยังตึง ไอ้เด็กคิกซี่มันพูดมากว่ะ ตานมัน โอ้มึง stun ให้มันโดนหน่อยดิ มึง stun ให้มันโดนหน่อยดิ เร็ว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  เฮ้ยวันเดอร์วันเดอร์ เอาเอาเอาวันเดอร์ กูเกือบแตกไงกูใช้ตัวแทงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูต้องแทงพวกมึงเนี่ย อู้แม่งให้แต่กูแทงให้เฮ้ยกูช่วยกูช่วย วิ่งมานี่คิกซี่ โอ้โหตาย มาของกูเต็มละ กูขอ buff แดงอย่าเพิ่งบวก เอาเลยบวกเลยมา แตก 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 แตก
ถอย
กระจอก นี่ ไก่เฮีย <laughs> ยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้ย อืม อะไร หูหูปาก <laughs> หูปาก <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งจบบ้านถอยอย่าเพิ่งจบ โอ้สามทางก่อนดิ เงียบปากไป ไอ้พวกไก่ ไอ้พวกไก่
ใจเย็นๆ เราชนะได้
ไอ้เหี้ยแม่งกูพิมพ์ไอ้พวกไก่ไม่ได้ไอ้เหี้ยบอกอะไรเนี่ยใช้คำพูดไปถูกต้องเลยไก่ก็เป็นคำหยาบแล้ววะ เฮ้ยลิกเตอร์มึงอย่าสั่งคนอื่นดิมึงเล่นไม่เป็นอ่ะ ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วมึงยืนเอ๋อทั้งเกมแม่งไม่ต้องมาสั่งคนอื่นหรอก รอสิบห้านาทีกูจำได้อยู่ว่าสิบห้านาที dark จะเกิดถอยมาถ้ามึงมึงมึงอยากแพ้ ถอยมา มึงจะรวมกลุ่มอะไรมึงอย่าไปเชื่อลิกเตอร์มึงเชื่อกู ไปกับลิกเตอร์ก็ตายห่าไอ้เหี้ยถอยมา
ถอย
มึงเชื่อกูเนี่ย dark จะเกิดแล้วเนี่ยดัน creep ขึ้นไป มึงฟังกูดิ ดัน creep ขึ้นไปมันก็ต้องเลือกเอาว่ามันจะการบ้านหรือมันจะเอา dark แค่นั้นแหละ กูบอกว่าอย่าบวก ทำไมพวกมึงมันบอกยากกันจังเลยวะมารวม dark ดิ โอเค มันหลุดมาแล้วเอาเอาเอาบัสบัสหลุดแล้วมึงเห็นไหมนะ เอาดิ ขอนัดเดียว อืมไอ้ควายอย่ามาเก่งอย่ามาเก่งอย่ามาซ่า อย่ามาซ่าอย่ามาซ่า อย่ามาซ่า หวยเอ้ยกูบอกมาเอาแม่งก็ไปเอา dark พอกูเอาบอกเอา dark แม่งมาบวก พวกมึงมึงติดตลกหรือสมองกลับกันกันเนาะ มันมีเทลยืนคุมอยู่เนี่ยกูเข้าไม่ได้ เออมึงตีไปเลย โอเคโอ้ยเฮีย มึงปรับใหม่มาอะไรขนาดนี้เฮีย เทพเจ้าซุดลงหัวแบบเกาะเพิ่มแบบเป็นล้าน พวกมึงอยู่ในนี้หรือเปล่าจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ไม่มี เฮ้ยเอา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  เอาเลยเอาเลยเอาเลย สวยพี่ สวยพี่สวย อะไรมึงอะไรมึงไอ้เหี้ยไอ้แท้งนี่กูยิงสองทีก็ตายแล้วมั้งเนี่ยกูยืนบวกเลยเลย <laughs> เอ้ยบัสมาว่ะ เอาไหมอ่ะบัสอ่ะตามจริงอ่ะหนึ่งหนึ่งก็ได้นะบัสอ่ะมึงหนึ่งหนึ่งกับกูก็ได้นะบัสอ่ะ
Stop the blaze.
เอ้ยกระโดดหนีเลยปะ เอ้ยดันบนเอ้ยมึงจะดันกลางไหมบอกเอาสามทาง ดันบนดันบนดันบนมึงรีบเหรอ กูรีบ กูรีบก็เรื่องของมึง มึงก็ไปตีบ้านเราเองแล้วกันเฮียคนตายไม่มีสิทธิ์พูดเว้ย เออท่าไม่ดีแล้วท่าไม่ดีแล้วไอ้เฮีย กูเห็นลางแพ้เลยเมื่อกี้ถ้ากูตายอ่ะ เพราะว่าพวกมึงทำอะไรไม่ได้หรอก โอเคสามทางแล้วสบายใจกูละ บวกเลยทีนี้ บวกเลยเพื่อนเออไอ้บัสมึงโหดเหรอปากเดียวมึงอ่ะ อืมเฮียหายไปกับตา กูนึกว่าเมด เออเฮ้ยหลบแบบดิจิตอลเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ <laughs> อืมวาร์ปโชว์ <laughs> โอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กูด้วยโอเคบ๊ายบาย